มื้อนี้สิซ่อมเครื่องตัดหญ้าเนาะครับ 4 จังหวะ Honda UMK 435 ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องลูกค้าเพิ่นเอามาซ่อมครับผม สาเหตุบ่มีหยังครับ เพิ่นไปตัดหญ้าอยู่นา บาดนี้ตัดไปบ่เบิ่งน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องขาด พอน้ำมันเครื่องขาดเครื่องก็ฮ้อน บาดนี้เพิ่นก็สงสัยว่าแหวนตายบาด เพิ่นก็เลยม้างเองครับ ม้างเบิ่งลูกสูบแหวน ก็เอาออกบ่ได้ครับ เจ้าของเครื่องเพิ่นมาเอิ้นผมให้ไปเบิ่งครับ ผมก็เลยหมุนเบิ่ง เจ้าของเพิ่นว่าแหวนมันตาย บ่มีกำลังอัดครับ สาเหตุครับ เกิดจากวาล์วครับ วาล์วไอดีมันยันครับ ก็เลยเฮ็ดให้กำลังอัดรั่ว ดึงสตาร์ทบ่ติด ตอนที่ฮ้อนจัด ประกอบกับน้ำมันเครื่องขาดครับ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ติด ก็เลยไปเฮ็ด ไปตั้งวาล์วให้เพิ่นเบิ่งมาร์กให้ถูกต้องครับ ก็เอามา เพิ่นก็เฮ็ดบ่ติด ติดแล้วก็สะดุด ติดแล้วก็สะดุดครับ บาดนี้ก็เลยเพิ่นมาเอิ้นผมไปเบิ่งครับ ก็สาเหตุหนึ่งบาดนี้ นี่ ลูกยางโช้คน้ำมันเนี่ยครับ ได้ขาดหน่อยหนึ่งมันซึม เฮ็ดให้แรงดูดไอ้ผ้าแวกกัมในคาบูบ่แฮง เพิ่นก็ไปซื้อมาเปลี่ยนครับ เพิ่นเฮ็ดเองครับผม บาดนี้ก็ติด ติดแล้วก็ดับ ติดแล้วก็ดับ ใช้งานบ่ได้ครับ คาดว่าสิเป็นคาบูตันครับ เดี๋ยวจะล้างคาบูเบิ่ง จะหายหรือบ่หายครับ ก่อนจะล้างคาบูนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้เบิ่งว่าอาการเครื่องเป็นจั่งใดครับ ตัวนี้ นะครับ นี่ครับ เร่งบ่ขึ้นครับ เร่งจนจำก็อ้วก อ้วกไป บ่สามารถสิเร่งรอบได้ครับ อาการแนวนี้ คาบูตันแน่นอนครับผม ต่อไปสิทำการล้างคาบูครับ อ้าว สำหรับการจะถอดคาบูนะครับ มันจะมีสายน้ำมัน นี่ครับ สายน้ำมัน กับสายเข้ากับสายกลับครับ ตอนถอดครั้งแรกเนี่ย เราอย่าไปดึงนะครับ ส่วนมากดึงแล้วมันจะขาด เพราะว่ามันแน่น โดยข้อหัวสวมเนี่ยครับ วิธีง่ายๆเนี่ยให้เราใส่ไขควงแบนครับ ใส่ไขควงแบนงัด ดันซอยครับผม บ่ต้องไปดึงครับนี่ ใส่ไขควงแบน กดที่ปลายสายเนี่ยครับ ดันลงไปเลยครับนี่ ก็จะเฮ็ดให้สายบ่ขาดครับผม สายดูดคือกัน เพราะว่าถ้าเราไปดึงเลยนี่มักจะขาด ขาดตรงหัวที่เราสวมเนี่ยครับ นี่ตัวนี้ก็อาศัย งัดกับตัวนี้ก็ได้ครับงัดกับปลายท่อตัวกลับ ใส่น้ำมันนี่ครับออกแล้ว ต่อไปก็ ถอด ฝาครอบครับผม ฝาครอบกรองอากาศครับ ใส่กรองอากาศออก กรองอากาศออกแล้วก็ต่อไปก็เอา สายคันเร่งออก <laughs> สายคันเร่งออกครับโดยการคลาย น็อตเบอร์ 10ออกจากงาม ครับแล้วก็ดึงไอ้ คันเร่งไม้สุดครับมันจะมีหูออกเอามือดันแกนเร่งไว้ครับ แล้วก็ปล่อยสายแท่งออกมาครับนี่ก็คือ เสร็จสิ้นสำหรับการเอาออก บางคนนี่เพิ่นบ่ฮู้ครับว่ามันมีตุ่มล็อกอยู่หัวนี่คุ้มเอาออกจังได๋ก็ออกบ่ได้ครับ มีแล้วครับเคยมีคนมาถามว่ามันเอาสายออกบ่ได้ ครับ ต่อไปก็ ทำการ คลาย หัวน็อตเบอร์ 8ครับ2ตัว น็อตยึดตัวลัก ของคาบู ครับ เฮ็ดไป ถ่ายทำไปครับ เนื่องจากว่าขาจับกล้องหาบ่เห็น <laughs> ต้องใส่มือ ถ่ายน้ำเฮ็ดน้ำครับ เอา เฮ็ดไปตามสภาพที่มี ต่อไปก็คลาย เป็นน็อตหกเหลี่ยมครับ2ตัว มีด้านล่าง ครับอีกตัวหนึ่งนี่จะเลือกแน่ตัวนี้คือตัวไต่ วิธีง่ายๆครับ เฮ็ดมือเดียวมันบ่แห้งเอา ใส่ประแจต่อครับ คลายอัดแน่นแล้ว เรียบร้อยครับ นี่ตัวนี้เป็น เสือ กรองอากาศ เป็นสายหายใจครับ ภาพคาบู ครับ ออกมาเรียบร้อยต่อไปจะทำการ ถอด ล้างเป่าสิ่งสกปรกครับ เพราะว่าเพิ่นใส่มา3 ปีแล้วว่าซั่นครับบ่เคยล้างจักเทื่อว่าซั่นโอ้ ถือว่าสุดยอดเลยครับบ่เคยล้าง3 ปี นะครับหลังจากการถอดคาบูออกมาแล้วครับ มีน้ำมันค้างอยู่ในตัวลูกยางโชคครับ เคล็ดลับตัวหนึ่งเวลาถอด เฮ็ดจะได้สิบ่ให้น้ำมัน เหี่ยครับก็คือกดไล่เลยครับ กดไล่อากาศออกนะครับเห็นบ่ เอาน้ำมันอยู่ในนี่ออก ลงไปใส่กระป๋อง น้ำมันครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ไล่ออกบาดพอถอดน็อตนี่คายน้ำมันจะเหี่ย ครับนี่คือหมดครับ ต่อไปก็จะทำการ ถอด อ้าวหลังจากการถอดคาบูมาแล้วครับก่อนสิเป่าลมครับ นี่ข้อควรระวังครับ นี่ตัวหนึ่งนี่เป็นปัญหา เวลาเป่าลมนี่ครับมันจะมี ใส่กรองครับ เป็นตะแกรงสแตนเลสนี่อยู่ตรงหู น้ำมันเข่าที่ขึ้นมาจากกระป๋องนี่ครับ หลายครั้งแล้วผมเคย ถอดออกมาล้างมันจะหาย นี่ครับตะแกรงตัวนี้ ก่อนสิเป่าลมเราต้องหา ไอ้ สายไฟหรือว่า เป็นน็อตน้อยๆก็ได้ครับ มาดันออกซะก่อน นี่ครับ นี่แหละสำคัญแห้งครับ นี่ สำคัญนี่ตะแกรงสแตนเลสตัวนี้กรอง สิ่งสกปรก ที่น้ำมันขึ้นมาจากกระป๋องก่อนเขาคาบูครับมักจะหายอยู่เรื่อยครับตัวนี้ เพราะว่า บางคนบ่ฮู้นะครับเอาลมเป่า มันจะหายโดยบ่ฮู้เมื่อเลยนี่ครับ เห็นมาหลายแล้วคาบูแล้วก็ไปหาซื้อบ่มีพร้อมครับ ตะแกรงตัวนี้เพราะว่าจะมีมาพร้อมคาบูเท่านั้น ครับต่อไปก็สิทำการเป่าลมครับ ไอ้นี่แหละครับส่วนมากไอ้คาบูมันจะตันอยู่ตรงหูน้ำมันนี่ครับที่ขึ้นมาอยู่เข็มลูกเร่งนี่ครับนี่สิเป็นแกนพลาสติกตรงกลางนี่ครับขาวๆนี่ นี่แหละ บาดนี้ทางด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นหูเป็นทองเหลืองครับ เป็นหูน้อยๆน้อยประมาณ น่าสิซ้ำเส้นผมครับนี่แหละมักสิตันอยู่นี่จุดนี่ เฮ็ดให้น้ำมันขึ้นบ่สะดวกเขาต้องเป่าลมเป่ากลับครับเป่าย้อนเป่าทางนี้แล้วก็เป่าทางนี้ เป่าทั้งไปทั้งกลับครับฝั่งตรงข้ามแล้วก็เอามือเข้าอัดเบิง ว่าลมมันทะลุลวงดีบอแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งเสียอยู่ตัวนี้ครับนี่ ตัวเข็ม น้ำมันนี่ครับต้องถอดออกทุกเทื่อครับ เพราะว่าบางครั้งผมเคยพอแล้วมันจะมีเศษ ถ้าบ่ถอดออกเนี่ยมันจะมีเศษมาติด อยู่ตรงเข็มน้ำมันนี่ครับ มันบ่สามารถสิผ่านออกไปได้ เพราะว่าหน้าเข็มนี่มันสิเป็นเตเปอร์ครับต้องถอดออกทุกครั้งแล้วก็เป่าลมครับให้มันทะลุ การเป่าลมนี่ คาบูเนี่ยครับต้องเป่าทั้งสองทางครับทั้งไปทั้งกลับจนกว่ามันจะทะลุ บางครั้งเขาเป่าด้านหนึ่งทะลุอยู่แต่พอพลิกกลับเป่าอีกด้านหนึ่งจะล่ม ออกนิดเดียวครับนั่นคือยังตันอยู่มีเศษนี่ครับ แต่สิมีอยู่สองจุดนี่ครับแหละครับคาบูที่ตัน พวกมูนี่ก็มีปัญหาครับ นี่คือผ้าสุญญากาศครับผ้าแวกกัม ตัวนี้จะมา มันจะดิ้นได้ครับ ตัวนี้ทำนิ่มนิ่มจังสีคือว่าใส่ได้ครับ ถ้าพวก ใส่ไปนานครับถูกน้ำมันจะแข็งจะใส่บ่ได้บางครั้งก็หัว ฉีกขาด พวกฉีกขาดนี่จะติดยากครับเร่งบ่ขึ้น วิธีทดสอบครับนี่เขาส่องฝ้าครับผม ส่องใส่ฝ้าเบิ่งถ้ามันขาดมันจะแนมเห็นแสงถ้ายังมืดทึบนี่คือปกติ ครับตัวนี้อ่อนนิ่มถือว่าบ่ขาดถือว่าปกติใส่ได้ครับไปกำสุญญากาศ ต่อไปก็จะทำการเป่าลมครับ หลังจาก ล้างคาบูเรียบร้อยครับสิมาบอกวิธี เช็ค ว่า วาล์วไอดีไอเสีย ของเครื่องตัดหญ้านี่ ตันหรือบ่ตันครับวิธีเช็คแบบใดอันดับแรกก็คือ ก็ถอดหัวเทียนออกครับ เพื่อให้ เวลาเราหมุนให้กำลังอัด มันหน่อยลงบ่ให้มันดันนะครับ บาดนี้ก็ ทำการ ดึงตัวสตาร์ทครับเบิ่งวาล์วครับ ไอ้วาล์วไอดีไอเสียให้เขาเบิ่งแนวใดเด้ครับก็คือนี่คือไอเสียฝั่งนี่ก็คือไอดีครับนี่แหละคือคุ้มนี่ไอเสียนี่ไอดีครับ เขาก็หมุนคันดึงสตาร์ทเนี่ยแล้วก็เบิ่งจังหวะที่มันกระดกนี่คือตอนนี้คือกระดกไอเสียนี่ครับ เขาหมุนไปเรื่อยๆนี่คือวาล์วไอเสียนี่คือกดคือกำลังคาย บาดนี้เขาสิเบิ่งจังใด ว่ามันยันบ่ยันก็หมุนไปเรื่อยๆครับ ให้วาล์วไอดี ให้วาล์วไอดีที่ฟังที่อยู่กับตัวเฮาเนี่ยครับเริ่มกด หมุนไปเรื่อยๆครับล้อลิงก็จะกด ดึงไปเรื่อยๆนี่ครับนี่เห็นว่า วาล์วไอดีนี่กระเดื่อง กำลังขยับแล้วครับนี่คือกด นี่คือกดคือมันดูดครับเริ่มอัดขึ้นมา เริ่มอัดขึ้นมา วิธีเช็ค ง่ายๆเช็คแนวใดครับ เราต้องยืนยัน ตามหัวลูกสูบครับ นี่ครับโดยใส่ของย้อนลงไปในหัวลูกสูบนี่ครับ ย้อนลงไปในหัวลูกสูบตรงหัวเทียนนี่ เขาก็หมุน ไอ้ตัวสตาร์ทขึ้นเห็นบ่ครับนี่ลูกสูบคือเคลื่อนขึ้นมาแล้วเห็นบ่นี่เขาจะเช็คว่า จังหวะ อัดสุดนี่คือตอนใด ก็หมุนขึ้นมา ก็เลื่อนขึ้นมา อีกวิธีหนึ่ง เขาเช็คง่ายๆก็ได้ครับนี่คือเอามือหมุน ไอ้ตัว เฟืองลูกเบี้ยวเนี่ยครับ หมุนเฟืองลูกเบี้ยวขึ้นมา ลูกสูบอัดสุดนี่คือตอนใด นี่ครับ คือเอาเหล็กย้อนมึงหัวลูกสูบนี่ครับนี่จะชนล่ะ นี่คืออัดสุด บาดนี้จังหวะที่ถูกต้อง เท่ากับเบิงเฟื่องเล่าลิ้นครับ ตัวเฟื่องเล่าลิ้น นี่ครับ ตุ่มที่เตะลูกเบี้ยวนี่ตุ่มตัวนี้ ตุ่มมันจะโน่นขึ้นมันจะอยู่ด้านบนครับให้เรานับก็คืออยู่12 นาฬิกา บาดนี้มันจะมีมาก นี่ครับมากอยู่เล่าลิ้น ลูกศร นี่ก็จะตรง นี่ครับตรงที่อยู่12 นาฬิกา นี่ครับนี่คือจังหวะอัดสุด นี่คือจังหวะที่ถูกต้อง จังหวะอัดสุด แล้วก็ตุ้มลูกเบี้ยว ที่ไปเตะขากระเดือง นี่ครับก็จะอยู่บนสุด บาดนี้ก็วัด เบื้องหัวลูกสูบครับนี่หัวลูกสูบก็ขึ้นมาสุด ครับ บาดนี้วิธีเช็ค ว่ายันบ่ยันครับให้ขยับเบื้องกระเดื่องไอดีเสียนี่ครับ ต้องขยับได้ครับ นี่ คือขยับได้นี่คือจังหวะ บาดไอดีขยับได้บ่นี่ครับ ไอดีก็ขยับได้ครับต้องตีงได้ แต่ก่อนหน้านั้นนี่ไอดีนี่ครับคือยัน ก่อนที่ผมจะซ่อมให้เพิ่นนี่ยันแนนอิงติ่ง บาดคือมันก็ไปกดดอกว่าว เฮ็ดให้ว่าวปิดบ่สนิทบาดกำลังอัดกับหัว ก็ติด อยู่แต่ติดยากครับ ก็บ่ติดเลยถ้าว่าวยันนี่ครับ ระยะห่างมันเท่าใดที่ครับ ถ้าเฮาบ่มี feeler เฮาก็ใส่อลูมิเนียม กระป๋องเบียร์ก็ได้ครับ โดยกระป๋องเบียร์นี่ เอามาใส่ลิ้นไอดีครับเฮาตัดมาแล้วก็เอามายัด เข้าระหว่าง ไอ้ น็อตตั้ง กับ ไอ้ ขาเบ้านี่ครับนี่คือระยะตัวนี้ไอดีไอเสียนี่จะห่างกว่าครับ ไอเสียนี่ต้องห่างกว่าไอดีนี่ครับ นี่คือผมตั้งคือ feeler อยู่ไอเสียนี่18ไอดีนี่12ครับนี่คือระยะ ให้มันพอเหนือดครับเขาตั้ง ไอดีนี่ถ้าบ่มี feeler บ่ได้ลงทุนซื้อง่ายๆครับก็ตัดเอากระป๋องเบียร์ยัดเข้า แล้วก็ตั้งให้มันเลื่อนได้ครับอย่าให้แน่นนี่ให้มันเลื่อนพอเหนืดๆบาดนี้ตัวนี้คือกระป๋องเบียร์บาดนี้ไอเสียนี่เอาหยังครับไอเสียนี่เอากระป๋องน้ำอัดลม ตัวอลูมิเนียมกระป๋องน้ำอัดลมนะครับจะพอดี ผมเคยวัดเทียบกันแล้วครับสูสีใส่ได้นี่นะครับคือ เทคนิคง่ายๆ เช็คว่า ว่าวยันบ่ยันครับมันต้องขยับได้นี่ครับมีเสียงนี่คือการดิ้นหอยตัวขยับได้นี่ไอเสียจะห่างกว่าเขาฟังเสียงครับจะเคาะห่างกว่าไอดีจะที่กว่า นี่ครับ จะเคาะหน่อยกว่านิดนึง นี่คือการเช็คง่ายๆ บาดนี้ นี่แหละครับ คือลูกศร นี่อยู่เล่าลิ้นครับแต่มาตรง 12 นาฬิกา ตุ่มนี่ก็ ตรง นี่คือระยะที่ถูกต้อง บางครั้งก็มีคือกันครับ เคยพอคือเคลื่อน คือลูกเบี้ยวนี่เคลื่อนหนีจากขอเวียง ก็ต้องยืนยันหัวลูกสูบนี่ครับ นี่เป็นอาจารย์ หัวลูกสูบ ด้วยการวัดลงมันจะชนหัวลูกสูบเลยครับ ครับ นี่คือ วิธีเช็คครับง่ายๆสำหรับท่านที่อยากเฮ็ด ครับต่อไปสิประกอบสิติดเครื่องให้เบื้องครับล้างคาบูแล้วเป็นจังไดบาด ระยะวาล์วระยะ ไอดีไอเสียถูกต้องมากถูกต้องครับผม อ้าวหลังจากการล้างประกอบคาบูครับเรียบร้อย มาทำการสตาร์ทเบิ่งครับ เป็นจังไดโล่งกว่าเก่าบ่ น่ะ ครับ เร่งเบื้องบานนี่ สะดุดบ่ อ้าวดีครับ ขบูเร่งตอบสนองดี โอ้ แต่ว่าเฟื่องหัวเขียน่ะเป็นไตแห้งแห้งครับหอนโว้โว้ สอบเบิ่งคือสิบ่ได้อัดเจลบีจักเทื่อ พุ่นน่ะ ดังสวดสวดเดี๋ยวสิอัดเจลบีต่อไป นี่ฮอนด้าหัวเกียร์แท้ครับ มันสิเป็น หัวใหญ่ครับน็อตแฉกใหญ่ สอบมึงคือสิบ่เคยหมุนจักเทื่อนี่ วิธีที่ง่ายที่สุดครับ คีมล็อกเลยครับ เพราะว่าถ้าใส่หกเหลี่ยมขันนี่เคยขันล่ะ หัวหลุดเลยครับมันแน่นแห้งเพราะว่ามันยิงบล็อกลมมา นี่ครับง่ายๆใส่คีมล็อก จับให้แน่นเลยครับ ค่าย นั่นครับ จะไม่มีปัญหา หัวน็อตหลุด เพราะว่าผมเคยคุ้มมาออกแล้วครับยิ่งบล็อกลมมาบ่เคยขายเทื่อนี่แน่นแห้ง บางเทื่อหลี่เหลี่ยมนี่หลุดเลยหกเหลี่ยมก็หลุดมีคือกันแน่นหลาย ก็เลยหูคีมล็อกเลยครับนี่แหละ ฮอนด้ามันดีแนวหนึ่งอยู่ครับหูใหญ่ดี หูอัดจระบีนี่ครับอุปกรณ์ของมันยังหลาย ใส่จระบีอย่างดีนะครับนี่เป็นของโตโยต้าเลย จระบีทนความร้อนสูง ครับอุปกรณ์ ก็มีถุง พลาสติกถุงใสนี่แหละครับ ง่ายๆเจาะหู เจาะหูที่ก้นถุง ครับ เฮ็ดคล้ายๆกะละแมนี่แหละครับ <laughs> บีบ อัดเข้าไปเลย ครับเจาะหู ที่ก้นถุง ครับเตรียมเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์อัดจระบี หัวเกียร์เฟือง ครับนี่บีบเข้าไปเลยครับ บีบเข้าไปเรื่อยๆครับแล้วก็หมุน ครับมันจะเลียนเข้าไป หมุนน้ำก็ได้ครับ หมุนเพื่อให้เฟืองเกียร์มันแล่นครับเห็นว่าเขามา ครับมันจะออกไปเรื่อยๆนี่นะ หัวอัดง่ายๆ บีบเข้าไปเรื่อยๆ หมุนหัวเกียร์ไปน้ำ เพื่อให้จระบี มันวิ่งเข้าไปในเฟือง ครับ บีบไปได้ก็ออกมาเห็นบ่ ครับ เข้าไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ ก็สิดีขึ้นอยู่ครับ ใครกว่าเก่าอยู่3 ปีแล้วว่าสันเจ้าของเครื่องเพิ่น บ่เคยอัดจักเทื่อว่าสันจระบีหัวเกียร์ นี่แหละครับสาเหตุหนึ่ง จระบีก็หมดสภาพเฮ็ดให้มันหอน เฟืองมันจะฮ้อน แล้วก็แห้ง อัดไปเรื่อยๆหมุนเข้าไป พอสมควรล่ะ มาครับ หมุนซ้ำนี่ก็หูละดีขึ้นครับบ่มีเสียงแสดๆล่ะ จระบีเข้าไปในเฟืองมันล่ะ อ้าวหลังจากการอัดจระบีเต็มแล้วครับพิสูจน์เบิ่ง น่ะเห็นบ่ครับ จระบีเข้าไปในเฟืองเนืดกว่าเก่าหลายบาทนี่ ที่กี้หมุนนี่สิดังซืดๆๆแล้วก็เร็วนำ นี่ถ้าหมุนแนวนี่พิสูจน์แล้วแปลว่าซ่าๆแล้วนี่คือจระบีเข้าไปเลี้ยงในเฟืองแล้วครับ ต่อไปก็ทำการล็อก น็อตตัวอัด ครับ บ่ต้องใส่หกเหลี่ยมหรอกครับคือเก่านี่ละ คีมล็อกนี่แหละครับแน่นอน เทคนิคไผมัน ครับ คีมล็อกนี่ละอัดโหลด แน่น ครับ เรียบร้อย สำหรับการ อัดจระบีเพลาขับ เดี๋ยวพิสูจน์ เครื่องก็ปกติแล้ว ฟังเบิ่งเสียงหัวเกียร์บ่า ดังแฮงคือเก่าบ่ เห็นบ่ครับ จากวู้วู้วู้หอนครับ ดีขึ้น นั่น สิให้หาย 100% บ่หายดอกครับ เพราะว่าเฟืองมันได้สึกแล้ว มันหอนแล้ว แต่ก็ดีขึ้นกว่าเก่าหลาย ครับ หลังจากวู้วู้แต่กี้ เดี๋ยวสิดับเครื่องเบิ่งนะครับ นั่น ถือว่าดีขึ้นหลาย จากหอนวู้วู้แต่กี้ ครับ ก็สิใส่ยืดอายุใช้งานได้นานขึ้น นี่เห็นบ่ครับ มีจระบีเลี้ยง มันสิบ่ม่วนคือแต่กี้ แต่กี้หมุนนี่ฟู่ฟู่ฟู่เลยครับ การอัดจระบีหัวเฟืองเกียร์ครับ ใบมีด เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ พร้อมสิส่งลูกค้าเพิ่นแล้ว เรียบร้อยครับ